ลัมน์ more column เสร็จแล้วเลือกตรงนี้ครับ select text ปกติถ้าเราเลือก whole นี่คือทั้งหมดนะเราจะเลือกเฉพาะ select text เป็น2คอลัมน์นะแล้วก็เป็นแบบ left อ่ะแบบ left 2คอลัมน์ select กดโอเค นะเราก็จะได้แล้วครับวารสารของฉัน สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอสอนการใช้โปรแกรม Microsoft Word นะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็จะเป็น เรื่องของการแบ่งคอลัมน์หน้ากระดาษนะครับ ซึ่ง การแบ่งคอลัมน์หน้ากระดาษเนี่ยมีความจำเป็นมากๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะทำ วารสารนะครับ หรือจะทำเป็นลักษณะเหมือนหนังสือพิมพ์นะครับ ซึ่งเราจำเป็นต้องมีการแบ่งคอลัมน์หน้ากระดาษ จากปกติที่เราต้องเป็นลักษณะของการพิมพ์แผ่นเดียวลงมาแบบนี้ เราอยากจะแบ่งเป็นคอลัมน์2คอลัมน์3คอลัมน์ หรือใครอยากจะไปทำแผ่นพับ เรื่องการแบ่งคอลัมน์ก็มีความจำเป็นนะครับ โอเค เราไม่รีรอเรา เริ่มกันเลยละกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนฟอนต์ก่อนนะเปลี่ยนขนาด นะเราจะมีลักษณะหน้าตากระดาษแบบนี้ ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนฟอนต์ไม่ใช่เปลี่ยนรูปแบบกระดาษจากคอลัมน์เดียวเป็นหลายๆคอลัมน์ให้ไปที่ Page Layout นะ Page Layout เสร็จแล้วไปเลือกที่คอลัมน์นะ เขาจะมีรูปแบบให้เลือกนะครับ ว่าจะเป็นคอลัมน์เดียว 2 3 หรือว่าจะเป็นรูปแบบซ้ายขวาตามที่เขาเลือกให้ หรืออยากจะกำหนดเองนะครับ สามารถเลือกได้ที่ More Column นะคลิกที่ More Column เราจะเห็นว่าเขามีให้เลือกนะครับเป็น 2 3 4 5 คอลัมน์แล้วก็มีตัวอย่างให้ด้วยนะครับ ผมจะขออนุญาตเลือกเป็น 2 คอลัมน์นะ ส่วน line between ตัวนี้นะครับก็คือ การใส่เส้นนะฮะเส้นระหว่างคอลัมน์ตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะคลิกนะฮะแล้วก็กดโอเคได้เลย สมมุติว่าผมจะขออนุญาตพิมพ์เป็น x อ่ะ x x ละกันนะครับ x x อ่ะมันค่อนข้างช้าขออนุญาต copy นะครับ copy มาละนะครับเนี่ยสองคอลัมน์แบบนี้สมมุติว่าผมจะขึ้นชื่อว่า วารสารของฉันนะครับ วารสารของฉันแบบนี้นะเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ มาละนะครับวารสารของฉันก็จะมี2คอลัมน์ถ้าหากว่าเราไม่อยากให้มีเส้นตรงกลางทำยังไงนะครับ ก็ไปที่ Page Layout เหมือนเดิม นะครับ ไปที่คอลัมน์เลือก More column แล้วก็ติ๊ก Line Between ออก กดโอเค เส้นก็จะหายไปนะครับ และสำหรับตรงนี้นะครับ ตรงกลางตรงนี้ถ้าหากว่า เราเห็นว่ามันมีความระยะห่างเกินไป เราสามารถขยับได้โดยการที่เอาเมาส์ไปชี้ด้านบนตัวนี้ เมาส์ไปชี้ด้านบนตัวนี้ครับ นะเราจะเห็นลูกศรสองอันเราก็ดึงเข้ามาก็ได้นะดึงฝั่งนี้เข้ามาก็ได้ ครับ ดึงเข้ามาก็ได้นะครับ เนาะแต่ตอนนี้ผมว่าน่าจะสวยแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เส้นนะใส่เส้นน่าจะง่ายกว่าไปที่คอลัมน์นะครับแล้วก็ติ๊ก line between กดโอเคนะครับเส้นก็จะมานะครับตัวนี้คือที่มันไม่เท่าเพราะว่าเราขยับเมื่อกี้นะดึงออกโอเคมาละนะครับ2คอลัมน์ถ้าว่าอยากจะได้มากกว่า2คอลัมน์ทำยังไงนะครับก็ไปที่ Page Layout เหมือนเดิมนะ Page Layout แล้วก็เลือกคอลัมน์เลือก more column นะครับ เนี่ยเราก็สามารถที่เลือกเป็น3คอลัมน์ก็ได้นะครับหรือจะเลือกเป็นแบบ left right ก็ได้โอเคไหมฝั่งซ้ายก็จะเยอะกว่า ฝั่งขวาแบบนี้ก็น่าสนใจนะครับ ถ้าว่าอยากเลือก3คอลัมน์ก็ไปเหมือนเดิมก็เลือกเป็น3คอลัมน์ตรงนี้หรือจะเลือกหรือจะเพิ่มเป็น 4-5 คอลัมน์ตรงนี้ก็สามารถเพิ่มได้นะครับอยากจะเอากี่คอลัมน์เลือกเอาได้เลยนะ ก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบการใช้งานของเรานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใช้แบบนี้แล้วกันนะครับ พอเราเลือกแบบที่ต้องการแล้วเราก็พิมพ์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 นะครับ เดี๋ยววิดีโอหน้าผมจะสอนการใช้ การแบ่งคอลัมน์เนี่ยไปทำเป็นแผ่นพับสวยๆซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนที่ทำงานเอกสารเนี่ยแผ่นพับเนี่ยทุกคนต้องเจอแน่นอนต้องได้ใช้ได้ทำแน่นอนนะครับ เอาละถ้าว่าส่วนใหญ่แล้วการใส่คอลัมน์เขาก็จะนิยมใส่กรอบกระดาษให้ด้วยซึ่งผมได้ทำวิดีโอสอนไปแล้วล่ะนะเกี่ยวกับการตกแต่งการออกแบบหน้ากระดาษนะครับเราก็ไปที่เมนูดีไซน์นะเลือก Page Border นะครับแล้วก็เลือกรูปแบบกรอบผมก็จะขอใส่แบบนี้กรอบนะแบบนี้ก็จะสวยนะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับในกรณีที่นะหลายคนผมเชื่อว่าหลายคนเลยแหละในกรณีที่คนเนี่ยอยากจะทำ เป็นลักษณะของเป็นการพาดหัวที่หัวยาวๆมาเงี้ยคือให้เขาแบ่งคอลัมน์ลงมาใต้ชื่อเนี่ยทำยังไงนะครับลงมาใต้ชื่อนี้ทำยังไงทำได้ง่ายครับเพียงแค่เรา สมมุติว่าผมจะพิมพ์คำว่าเอาวารสารของฉันให้ขึ้นไปด้านบนนะครับ ผมจะเปลี่ยนตอนนี้คือเราทำคอลัมน์ตั้งแต่ด้านบนเนี่ย คือตั้งแต่คำว่าวารสารจนถึงตัวนี้คือเป็น2คอลัมน์แต่ผมจะเปลี่ยนนะเปลี่ยนได้ง่ายเพียงแค่คลุมดำเราจะทำตั้งแต่ถึงตรงนี้ถึงตรงนี้ใช่ไหมนะครับ เราก็ cancel ไปก่อนนะ cancel แล้วก็คลุมดำทั้งหมดไปก่อน คลุมดำทั้งหมดไปที่ page layout แล้วก็เลือกเป็นคอลัมน์เดียวก่อนนะครับคอลัมน์เดียวทีนี้ผมอยากจะให้ตั้งแต่ตัวนี้ลงมาเป็น2คอลัมน์แต่วารสารนี้ให้อยู่ด้านบนก่อนวารสารนี้ผมจะให้อยู่กึ่งกลาง กึ่งกลางปุ๊บนะฮะเพิ่มอักษรเนี่ยกึ่งกลางผมจะให้ด้านล่างแบ่งเป็น2คอลัมน์ ก็คลุมดำปุ๊บนะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ page layout page layout เลือกคอลัมน์ more column เสร็จแล้วเลือกตรงนี้ครับ select text ปกติถ้าเราเลือก whole นี่คือทั้งหมดนะเราจะเลือกเฉพาะ select text เป็น2คอลัมน์นะแล้วก็เป็นแบบ left แบบ left 2คอลัมน์ select กดโอเค นะเนี่ยเราก็จะได้แล้วครับวารสารของฉัน โอเคนะครับวารสารของฉัน นะ ใส่เส้นให้นิดนึงนะครับใส่เส้นไม่ใช่สิ ใส่เส้นนิดนึงเพื่อความสวยงาม นะครับ โอเค นะครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย นะครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเรื่องของการแบ่งคอลัมน์นะการแบ่งคอลัมน์ใส่สีนิดนึงนะครับ เรื่องของการแบ่งคอลัมน์หน้ากระดาษ นะ ยังไงก็ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเกี่ยวกับการสร้าง แผ่นพับกระดาษนะครับการทำรูปแบบของแผ่นพับสวยๆนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ